บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคสอง สมัยที่เจ็ดสิบเจ็ด เล่มที่แปด คำถาม ค่าขึ้นศาลในส่วนฟ้องแย้งที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้คืนแก่จำเลย เป็นทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องที่ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สี่หนึ่งสองศูนย์ทับสองห้าหกห้า ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้จำเลยชำระเงิน สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบสี่บาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงิน เก้าแสนสองหมื่น บาท นับตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ ของต้นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นับแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ ของต้นเงิน หนึ่งล้านสองแสน บาท นับแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ และของต้นเงิน สองล้านสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ และมีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้งของจำเลย คืนค่าขึ้นศาลในส่วนฟ้องแย้ง ให้จำเลยทั้งหมด แต่จำเลยไม่ชำระหนี้ตามคำพิพากษา โจทก์ขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ต่อมาเจ้าพนักงานบังคับคดี มีหนังสือฉบับลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม ขออายัดสิทธิเรียกร้อง เงินค่าขึ้นศาลในส่วนฟ้องแย้ง ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบหก บาท ที่สั่งคืนแก่จำเลย และขอให้ส่งเงินไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อบังคับชำระหนี้ตามคำพิพากษา คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่า โจทก์ในฐานะเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา มีสิทธิ์ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดี อายัดเงินดังกล่าวมาชำระหนี้ตามคำพิพากษา ได้หรือไม่ เห็นว่าศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้จำเลยชำระเงิน สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบสี่ บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์ และมีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้งของจำเลย คืนค่าขึ้นศาลในส่วนฟ้องแย้งให้จำเลยทั้งหมด ดังนี้ จำเลยจึงมีสิทธิ์เรียกร้องต่อศาลชั้นต้น ให้คืนเงินค่าขึ้นศาลในส่วนฟ้องแย้ง จำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบหก บาท ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งคืนให้แก่จำเลยได้ เมื่อปรากฏว่าคดีนี้ จำเลยไม่ชำระหนี้ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้แก่โจทก์ และเงินค่าขึ้นศาลในส่วนฟ้องแย้งดังกล่าวมิใช่ทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องที่ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามศูนย์หนึ่ง และ สามศูนย์สอง ดังนั้น โจทก์ในฐานะเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา จึงมีสิทธิ์ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีอายัดเงินดังกล่าวมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้แก่โจทก์ได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามหนึ่งหก ที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งให้อายัดเงินค่าขึ้นศาลในส่วนฟ้องแย้งจำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบหก บาท ที่ศาลชั้นต้นสั่งคืนแก่จำเลยโดยให้ศาลชั้นต้นส่งเงินดังกล่าวไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีนั้นชอบแล้วศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย คำถาม จำเลยมิได้ยื่นคำให้การภายในกำหนดเวลาที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้จำเลยขยายระยะเวลายื่นคำให้การครั้งแรก ในวันนัดพิจารณาต่อมา ทนายจำเลยยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลายื่นคำให้การเป็นครั้งที่สอง ศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่อนุญาต ก่อนที่จะถึงวันนัดพิจารณานัดต่อมา จำเลยยื่นคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การ อ้างว่ามิได้จงใจหรือมีเหตุอันสมควร ได้ หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้คำพิพากษาฎีกาที่ สามห้าห้าศูนย์ทับสองห้าหกห้า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งเก้าเก้าวรรคหนึ่ง ซึ่งนำมาใช้บังคับโดยอนุโลมโดยพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง มาตราเจ็ด บัญญัติว่า ถ้าจำเลยที่ขาดนัดยื่นคำให้การมาศาลก่อนศาลวินิจฉัยชี้ขาดคดีและแจ้งต่อศาลในโอกาสแรกว่าตนประสงค์จะต่อสู้คดี เมื่อศาลเห็นว่าการขาดนัดยื่นคำให้การนั้นมิได้เป็นไปโดยจงใจหรือมีเหตุอันสมควร ให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้จำเลยยื่นคำให้การภายในกำหนดเวลาตามที่ศาลเห็นสมควร และ ดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่ตั้งแต่เวลาที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ บทบัญญัติดังกล่าวกำหนดให้จำเลยมีหน้าที่แจ้งต่อศาลในโอกาสแรกถึงความประสงค์ว่าตนประสงค์จะต่อสู้คดี ได้ความว่าจำเลยมิได้ยื่นคำให้การภายในกำหนดเวลาที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้จำเลยขยายระยะเวลายื่นคำให้การครั้งแรกถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสอง จึงถือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง มาตรา ยี่สิบหก วรรคสอง ครั้นในวันนัดพิจารณาต่อมาวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสอง ทนายจำเลยมาศาลด้วยตนเองและยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลายื่นคำให้การเป็นครั้งที่สองและทราบคำสั่งศาลชั้นต้นในขณะนั้นว่าศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยขยายระยะเวลายื่นคำให้การตามคำร้องของทนายจำเลย ทนายจำเลยจึงทราบในขณะนั้นว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ทนายจำเลยกลับมิได้แจ้งต่อศาลชั้นต้นเสียในขณะนั้นว่าจำเลยประสงค์จะต่อสู้คดีหรือโดยการยื่นคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การ แม้ในวันนัดพิจารณานัดดังกล่าวศาลชั้นต้นเพียงแต่ออกนั่งพิจารณาจดรายงานกระบวนพิจารณาโดยไม่มีการสืบพยานโจทก์อาจเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาในระยะเวลาอันสั้น อาจทำให้ทนายจำเลยไม่มีเวลาเพียงพอที่จะแจ้งต่อศาลถึงความประสงค์จะต่อสู้คดีจำเลยก็ควรยื่นคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การหลังจากนั้นทันที แต่ปรากฏว่าจำเลยเพิ่งยื่นคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การ วันที่สองมีนาคมสองห้าหกสาม ก่อนที่จะถึงวันนัดพิจารณา ต่อมาล่วงเลยวันนัดพิจารณานัดก่อนเป็นเวลาเกือบสามเดือนแสดงถึงความไม่ใส่ใจดำเนินคดีของจำเลยจึงถือไม่ได้ว่าจำเลยได้แจ้งในโอกาสแรกว่าประสงค์จะต่อสู้คดี คำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การของจำเลยจึงไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์ของบทบัญญัติกฎหมายดังกล่าว ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยอำนาจในการขออนุญาตยื่นคำให้การของจำเลยซึ่ง เป็นปัญหาข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน แม้โจทก์มิได้ยื่นคำแก้ฎีกาตั้งเป็นประเด็นในชั้นฎีกาศาลฎีกาก็มีอำนาจหยิบยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งสี่สองอนุห้าประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพศสองห้าห้าหนึ่งมาตราเจ็ด โดยไม่จำต้องวินิจฉัยประเด็นที่จำเลยได้รับอนุญาตให้ฎีกาที่ว่าการขาดนัดยื่นคำให้การของจำเลยมิได้เป็นไปโดยจงใจหรือมีเหตุอันสมควรที่จะอนุญาตให้จำเลยยื่นคำให้การหรือไม่อีกต่อไป คำถาม ฎีกาไม่ระบุข้อเท็จจริงโดยย่อที่ยกขึ้นอ้างอิงแต่ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาไว้ ชอบหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้คำพิพากษาฎีกาที่ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งทับสองห้าหกห้า จำเลยฎีกาโดยคัดลอกข้อความมาจากอุทธรณ์ของจำเลยแบบคำต่อคำ โดยเนื้อหาในฎีกายังคงเป็นการโต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นอยู่เช่นเดิม คงมีการแก้ไขเฉพาะในตอนท้ายของฎีกาขอให้ศาลฎีกากลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ฎีกาของจำเลยจึงเป็นการโต้แย้งเฉพาะคำพิพากษาศาลชั้นต้นมิได้โต้แย้งคัดค้านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ว่าพิพากษาไม่ชอบหรือไม่ถูกต้องอย่างไร หรือไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เพราะเหตุใด ทั้งเหตุผลในการวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์นั้นศาลอุทธรณ์ได้วินิจฉัยปัญหาเดียวกันนี้โดยละเอียดและมีเหตุผลแห่งคำวินิจฉัยเพิ่มเติมมากขึ้นและมีส่วนที่แตกต่างไปจากที่ศาลชั้นต้นวินิจฉัย ฎีกาของจำเลยจึงไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองหนึ่งหก ประกอบมาตรา หนึ่งเก้าสาม วรรคสอง และมาตรา สองสองห้า จึงไม่อาจใช้ดุลพินิจอนุญาตให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองสองหนึ่ง ได้ แม้ผู้พิพากษาซึ่งนั่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้จำเลยฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง และสั่งรับฎีกาของจำเลยไว้ ศาลฎีกาก็ไม่รับวินิจฉัยให้ คำถาม สัญญาขายฝากที่ดินระบุว่า ผู้ขายฝากได้รับชำระเงินครบถ้วนแล้ว โดยผู้ซื้อชำระเป็นแคชเชียร์เช็คจำนวน สี่สิบ ล้านบาท ส่วนที่เหลือชำระเป็นเงินสด ผู้ขายจะนำสืบว่าได้รับเงินค่าขายฝากเพียง สี่สิบ ล้านบาทตามแคชเชียร์เช็คเท่านั้น ส่วนที่เหลือเป็นเงินสดยังไม่ได้รับ เพราะถูกหลอกลวงว่าส่วนที่เหลือจะจ่ายให้ในภายหลัง ได้หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สี่สามห้าสามทับสองห้าหกห้า สัญญาขายฝากเป็นสัญญาต่างตอบแทน และการทำสัญญาขายฝากที่ดิน อันเป็นอสังหาริมทรัพย์นั้น เป็นนิติกรรมที่ต้องทำเป็นหนังสือ และจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ห้าหก ประกอบมาตรา สี่เก้าหนึ่ง กรณีจึงเป็นนิติกรรมที่กฎหมายบังคับ ให้ต้องมีพยานเอกสารมาแสดง การรับฟังพยานหลักฐานจึงต้องอยู่ภายใต้บังคับของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง ซึ่งบัญญัติห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานบุคคลในกรณีขอสืบพยานบุคคลแทนพยานเอกสาร เมื่อไม่สามารถนำเอกสารมาแสดง หรือขอสืบพยานบุคคลประกอบข้ออ้างว่ายังมีข้อความเพิ่มเติม ตัดทอน หรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในเอกสารนั้น หนังสือสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทข้อหนึ่ง ระบุราคาขายฝากเป็นเงิน แปดสิบ ล้านบาท ข้อสาม ระบุสินไถ่ไว้เป็นเงิน แปดสิบ ล้านบาท ไม่สูงกว่าราคาขายฝาก และข้อสี่ ระบุว่าผู้ขายฝากได้รับชำระเงินครบถ้วนแล้ว โดยมีข้อความประทับไว้ที่ด้านซ้ายของช่องลงลายมือชื่อผู้ทำ นิติกรรมและพยานด้วยว่าผู้ซื้อชำระเป็นแคชเชียร์เช็คธนาคารกอไก่จำนวน สี่สิบ ล้านบาท ส่วนที่เหลือชำระเป็นเงินสด ดังนั้น การที่โจทก์จะขอสืบพยานบุคคลว่า โจทก์ได้รับเงินค่าขายฝากเพียง สี่สิบ ล้านบาท ตามแคชเชียร์เช็คเท่านั้น ส่วนที่เหลือเป็นเงินสด โจทก์ยังไม่ได้รับ เพราะโจทก์ถูกพอสำเภาบุตรของจำเลยร่วมกับจำเลย หลอกลวงว่าส่วนที่เหลือจะจ่ายในภายหลังนั้น จึงไม่ใช่การนำสืบว่าสัญญาหรือหนี้อย่างอื่นที่ระบุในสัญญาขายฝากไม่สมบูรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา เก้าสิบสี่ วรรคท้ายและมิใช่กรณีสินไถ่หรือราคาขายฝากที่กำหนดไว้สูงกว่าราคาขายฝากที่แท้จริงตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่เก้าเก้า วรรคสอง แต่เป็นการขอสืบพยานบุคคลประกอบข้ออ้างของโจทก์เพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในสัญญาขายฝากที่ระบุว่าโจทก์ได้รับชำระเงินค่าขายฝากครบถ้วนแล้วเป็นว่าโจทก์รับชำระค่าขายฝากไม่ครบถ้วนจึงต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา เก้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บขอไข่ สัญญาขายฝากคู่สัญญากำหนดสินไถ่ไว้เป็นเงิน แปดสิบ ล้านบาทแต่โจทก์ขอไถ่ถอนการขายฝากในราคา สี่สิบ ล้านบาท จึงเป็นการขอปฏิบัติการชำระหนี้ไม่ถูกต้องตามมูลหนี้ในสัญญาขายฝาก จำเลยย่อมมีสิทธิ์บอกปัดไม่รับเงินสินไถ่ดังกล่าวได้โจทก์ไม่มีสิทธิ์ฟ้องบังคับจำเลยให้ไปดำเนินการไถ่ถอนการขายฝากที่ดินพิพาทเป็นเงิน สี่สิบ ล้านบาท